สวัสดีค่ะ มาพบกับแพรวอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็จะมีเนื้อหาดีๆนะคะ เกี่ยวกับไข่มุกแล้วก็ไข่มุกเมโลนะคะ ซึ่งไข่มุกทั้งสองชนิดนะคะ ถือเป็นไข่มุกธรรมชาติที่ ขึ้นชื่อว่ามีความหายากที่สุด แล้วก็มีราคาแพงที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะ จะเป็นยังไงบ้างวันนี้ต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ค่ะแล้วก็สำหรับมุกนะคะ ถือว่าเป็นอัญมณีที่เกิดจากสารอินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตที่เรียกกันว่าอัญมณีอินทรีย์นะคะ ชนิดหนึ่งที่มีราคาสูงที่สุดนะคะ เป็นที่นิยมและเป็นอัญมณีที่มีความสวยงามในตัวเอง มีความวาวแบบมุกและการเกิดสีเหลือบ โดยไม่ต้องตกแต่งเจียระไนตามความเชื่อตั้งแต่ยุคประวัติศาสตร์นะคะ ไข่มุกเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ สมัยโบราณเชื่อกันว่าไข่มุกเป็นของที่มีค่าสูงส่ง เหมาะสำหรับชนชั้นสูงเท่านั้นนะคะ ตามนิยายปรำปราหรือตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา เชื่อว่าไข่มุกเป็นหยดน้ำตาแห่งความสุขของเทพธิดา ที่หลั่งออกมาให้กับชะตาชีวิตของมนุษย์ และสำหรับในปัจจุบันนะคะ ในตลาดการค้าอัญมณีเนี่ยเขาได้แบ่งมุกนะคะออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 เป็นไข่มุกที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ 2 ค่ะก็คือไข่มุกเลี้ยงนั่นเองนะคะ และสำหรับไข่มุกธรรมชาตินะคะก็คือ มุกที่เกิดขึ้นจากหอยมุกนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นหอยสองฝา มีทั้งชนิดน้ำจืดและน้ำเค็ม อาจเกิดเนื่องมาจากเซลล์เนื้อเยื่อเจริญปลายยอดชั้นนอก บางส่วนหลุดเข้าไปในตัวของหอยมุกโดยบังเอิญ หรืออาจเป็นสิ่งแปลกปลอม เช่น เม็ดทรายขนาดเล็กกรวดหนอนทะเลหรือตัวเบียนนะคะ ถูกพัดพาเข้าไปภายในตัวหอยมุกแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวหอยมุกเนี่ยเกิดความระคายเคืองจนหลั่งสารที่เป็นชั้นมุกที่เรียกว่าเนเคอร์ ออกมาเคลือบสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นจนเป็นไข่มุกขึ้นมานะคะ แล้วก็จากโครงสร้างที่เป็นชั้นๆของชั้นไข่มุกนี้นะคะ ที่ทำให้เกิดการหักเหและการสะท้อนกลับเกิดการแทรกสอดของแสงภายในชั้นต่างๆ จึงทำให้มองเห็นเป็นเหลือบมุกบนผิวมุกนะคะ ดังนั้นโครงสร้างของชั้นมุกจึงมีความสำคัญมากต่อคุณภาพของไข่มุก ถ้าแผ่นแคลเซียมคาร์บอเนตชนิดอะราโกไนต์ยิ่งบางและเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ จะทำให้สมบัติการเหลือบมุกและความวาวสูง แต่ถ้าแผ่นอะราโกไนต์หนาเกินไปและเรียงตัวกันอย่างไม่เป็นระเบียบ จะทำให้ไข่มุกมีคุณภาพเหลือบมุกและความวาวต่ำเนื่องจากเกิดการแทรกสอดแบบหักล้างกันในคลื่นแสง ดังนั้นความสวยงามของผิวมุกอยู่ที่ความละเอียดและความหนาชั้นเนเคอร์ของไข่มุก ยิ่งชั้นมุกมีความหนามากไข่มุกก็จะมีความวาวมากเช่นกันนะคะ สำหรับไข่มุกเลี้ยงนะคะ ถือเป็นมุกที่ไม่มีนิวเคลียสนะคะ นิยมที่จะเลี้ยงและก็ผลิตในน้ำจืดกันนะคะ มีวิธีการผลิตมุกโดยการผ่าเอาเนื้อเยื่อแมนเทิลนะคะ ชิ้นเล็กๆ จากหอยตัวหนึ่งมาฝังลงในแมนเทิลของหอยอีกตัวหนึ่งนะคะ ชิ้นเนื้อเยื่อจะแบ่งเซลล์ขยายตัวกลายเป็นถุงมุก จะขับสารประกอบที่เป็นชั้นของเปลือกหอย โดยมีชั้นเนเคอร์อยู่นอกสุด เกิดเป็นมุกขึ้น ภายในถุงมุก มุกที่ได้อาจมีรูปร่างได้หลายแบบ เนื่องจากไม่มีแกนกลางบังคับรูปร่างของมุกนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ มุกจะมีสีขาวเหลือบสีรุ้งเล็กน้อยจนถึงขาวนวล แต่ก็มีสีอื่นๆ อีกเช่นชมพูเงิน ครีมทอง เหลืองเทา และดำเป็นต้นนะคะ โดยจะขึ้นอยู่กับชนิดของหอยมุกน้ำและสภาวะแวดล้อมในบริเวณที่หอยมุกอยู่อาศัย สมบัติของไข่มุกทางอัญมณี ไข่มุกมีความแข็งประมาณ 2.5 ถึง 3.5 เนื้ออ่อนกว่าแก้ว แต่บดให้แตกเป็นผงค่อนข้างยาก เนื่องจากมุกมีการจับตัวที่แน่นมากนั่นเองนะคะ องค์ประกอบทางเคมีส่วนใหญ่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนต 80% ซึ่งปกติจะเป็นแร่อะราโกไนต์และก็คอนชิโอลินนะคะ 10-14% และน้ำ 2-4% นะคะ ไข่มุกมีค่าดัชนีหักเหประมาณ 1.53 ถึง 1.69 ความวาวเป็นความวาวในตัวเอง เรียกว่าวาวแบบมุกนะคะ หรือว่าออเรนจ์นั่นเองนะคะ ไข่มุกเป็นอัญมณีอินทรีย์ การดูแลรักษาจึงควรพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนกรด น้ำหอม สบู่ ครีมทาผิว หรือสเปรย์ใส่ผม เพราะอาจทำให้สีของมุกเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ แหล่งมุกที่สำคัญได้แก่อิหร่าน อเมริกากลาง และทางตอนบนของออสเตรเลีย ส่วนไข่มุกเลี้ยงนั้นมีมากแถบญี่ปุ่น ออสเตรเลีย เกาะตาฮิติ และหมู่เกาะอื่นๆ ในแถบทะเลใต้นะคะ โดยปกติไข่มุกเลี้ยงจะมีขนาดโตได้ประมาณ 9-15 มิลลิเมตร มีหลายสีด้วยกันนะคะ เช่น สีเหลืองทอง ขาว เงิน และดำเป็นต้นนะคะ สำหรับในประเทศไทยของเรานะคะ มีฟาร์มเลี้ยงมุกในจังหวัดภูเก็ต พังงา ระนอง สุราษฎร์ธานี และกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ และเนื่องจากกระแสข่าวเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ที่มีข่าวว่าที่มีการรายงานว่าชายชาวบ้านในตำบลเกาะเพชร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ได้พบไข่มุกเมโล ซึ่งเป็นชื่อทางการค้าของไข่มุกประเภทหนึ่งในตลาดอัญมณี และมีราคาสูงถึง 10 ล้านบาท สร้างความสนใจให้แก่ประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก และทุกคนก็ต่างหาคำตอบว่ามุกเมโลคืออะไรนะคะ สำหรับไข่มุกเมโลนะคะ ถือเป็นมุกประเภทหนึ่งที่หายาก และเป็นมุกที่ไม่ได้เกิดจากชั้นเนเคอร์นะคะ โดยเกิดขึ้นในหอยสังข์และหอยโข่งทะเล ซึ่งพบการกระจายพันธุ์ในแถบทะเลน้ำตื้นประเทศเมียนมา มาเลเซีย เวียดนาม กัมพูชา และไทย ไข่มุกเมโลเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกับไข่มุกอื่นๆ ในรูปหอย คือเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมหลุดเข้าไปในตัวหอยพร้อมอาหาร หอยจะพยายามหลั่งสารในร่างกายมาปกคลุมสิ่งแปลกปลอมไว้ เพื่อลดความระคายเคือง โดยใช้เวลาหลายปีเพื่อก่อตัวเป็นรูปร่างไข่มุก เนื่องจากมุกเมโลไม่ได้จากชั้นเนเกอร์ จึงไม่ได้มีความแวววาวสีรุ้งเหมือนไข่มุกประเภทอื่นๆ แต่กลับมีสีส้มเปลวเพลิงไปจนถึงสีน้ำตาลส้ม แม้ว่าจะมีสารประกอบอะราโกไนต์ซึ่งพบได้ในมุกน้ำจืด แต่ในไข่มุกเมโลมีการจัดเรียงแร่นี้ในลักษณะโครงสร้างที่แตกต่างออกไป โดยโครงสร้างของแร่อะราโกไนต์นะคะ ในมุกเมโลมีลักษณะพันกันเป็นกลุ่มก้อนแทนที่จะเรียงตัวเป็นชั้นๆ ในขณะที่หอยนางรมและหอยแมลงภู่สามารถเพาะเลี้ยงและบังคับให้สร้างไข่มุกได้ แต่มุกเมโลยังไม่ประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยง แม้จะพยายามทดลองกันหลายครั้ง ขณะเดียวกันก็พบว่ามีไข่มุกเมโลปลอม โดยทำขึ้นจากตัวเปลือกของหอยเอง โดยการนำมาตัดกลึงและย้อมสีจนมีลักษณะเหมือนไข่มุกเมโลนั่นเองค่ะ และเนื่องจากไข่มุกเมโลนะคะ มีความหายากนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ จึงไม่มีวิธีนะคะ มาตรฐานในการที่เราจะกำหนดราคาไข่มุกเมโลขึ้นมานะคะ โดยราคาจะขึ้นอยู่กับรายบุคคล คุณภาพ ลักษณะ และน้ำหนักกะรัต ไข่มุกเมโลบางชิ้นมีมูลค่าสูงถึงหลายพันดอลลาร์สหรัฐ เมื่อนำไปประกอบในเครื่องประดับที่สวยงาม ยิ่งเพิ่มมูลค่าให้กับไข่มุกเมโลและเครื่องประดับชิ้นนั้น ในอดีตนะคะ การประมูลไข่มุกเมโลในแหล่งประมูลชื่อดังอย่างคริสตี้นะคะ เคยทำราคาได้สูงสุด 75,000 ถึง 250,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ
225,000
ถึง 7,500,000 บาท โดยทั่วไปแล้วนะคะ ไข่มุกเมโลมักถูกขายให้กับนักสะสม เนื่องจากช่วยสร้างความโดดเด่นและมูลค่าให้กับคอลเลกชันอัญมณี ด้วยความต้องการสูงและก็หายากมากนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ จึงมีผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถหาซื้อมุกเมโลได้ทันเวลานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวของมุกเมโลที่วันนี้แพรวนำมาฝากให้ทุกท่านได้รู้กันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ ให้กำลังใจแพรวได้นะคะ สำหรับวันนี้แพรวต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ